ตั้งโต๊ะแล้วนะคะ ต้มแซ่บกระดูกหมูนะคะ กระดูกหมูอ่อนนะคะ กระดูกหมูอ่อนไม่ใช่ซี่โครงนะคะ แซ่บมากเลยค่ะวันนี้ เผ็ดร้อนนะคะ ใบกะเพรานะคะ แล้วก็เปรี้ยวนะคะรสของเอ่อมะขามเปียกนะคะ มะขาม ใส่มะขามนะคะ สูตรนี้ใส่มะขามใครไม่เปรี้ยวก็บีบมะนาวเองนะคะ สูตรของครูพรเองนะคะ ใส่กะเพราด้วยนะคะ หอมหอม อร่อยมากเลยมาหม่ำด้วยกันค่ะ แล้วก็กำลังจะเคี่ยวกระดูกหมูนะคะ ก็ได้เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ เคี่ยวถ่านนะคะเคี่ยวเคี่ยวถ่าน ฟืนนั่นแหละ ฟืนกลายเป็นถ่าน <laughs> นี่นะคะ เคี่ยวให้ตุ๋นให้เปื่อยๆนิดนึงแล้วค่อยไปต้มยำแล้วค่อยย้ายเตาไปที่เตาแก๊สนะคะ วันนี้จะทำเมนูต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนนะคะ อยากกินแซ่บๆค่ะวันนี้ไม่รู้เป็นยังไงนะคะ อยากกินแบบแซ่บๆอะเปรี้ยวๆอะไรประมาณนั้นนะคะ เครื่องปรุงนะคะ เดี๋ยวนะคะ มันจะมีกระดูกหมูนะคะ เพราะว่ามันอยู่อีกที่นึงนี่นะคะ กระดูกหมูเราย้ายมาจากเตาถ่านนะคะ เคี่ยวเตาถ่านแต่เช้านะคะอันนี้ย้ายย้ายมาที่เตาแก๊สเรียบร้อย อันนี้ไฟอ่อนๆนะคะกำลังเคี่ยวไฟอ่อนๆเคี่ยวต่อนิดนึงแล้วนะคะ แล้วก็มีเครื่องปรุงนะคะตะไคร้ข่าข่าวันนี้เป็นข่าเขียวนะคะ วันนี้เป็นข่าเขียว ข่าเหลืองมันอยู่ท้ายสวนนะขี้เกียจเดินไปนะคะ ใบกะเพรานะคะครูบอลก็สูตรไม่เหมือนใครนะ ชอบใส่ใบกะเพรานะคะ คนอื่นเขาไม่ใส่นะคะ แต่เราชอบใส่เนาะอันนี้ก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็หอมแดงแล้วก็ผักชีไทยนะคะ มะนาว ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็พริกแห้งนะคะ พริกสดนะคะ แล้วก็มะขามหอมกระเทียมนะคะทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ บุบหอมก่อนนะคะ ปกติก็จะใส่ไม่กี่แว่นนะ ทุบก่อนนะคะ เออแล้วค่อยหั่น เราจะคั่วพริกแห้งก่อนนะคะ ก็จะโขลกพริกพริกก่อนนะคะ ถ้าใช้หม้อมันจะมองไม่เห็นนะคะ นี่นะคะ น้ำใสกิ๊กเลยนะคะ เคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วก่อนก็ใส่เครื่อง เครื่องหอมลงไปก่อนเนาะ ข่าตะไคร้นะคะ รากผักชี ทุบแล้วนะคะ แล้วก็ใบ นี่เลยใบมะกรูดนะคะ ใส่เครื่องหอมไปก่อนนะคะ รอให้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมัน กลิ่นหอมก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ เครื่องปรุงต่อไปนะคะ หอมเลยนะคะ หอมแล้ว นี่ หอมกระเทียม หอมกระเทียมใส่ทีหลังนะคะ <coughs> ให้ตะข่าตะไคร้ไปก่อนเนาะ โอเค หอมจังเลยอ่ะ ได้ที่แล้ว แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกนะคะ หนึ่งทัพพี แต่เราเตรียมมะนาวไว้แล้วนะคะ เวลาตั้งโต๊ะแล้วก็ต่างคนต่างปรุงเองนะคะ อันนี้คือปรุงแบบกลางๆไว้ก่อนนะ ใส่น้ำปลานะคะ พรจะใส่สองช้อนเลยนะคะ เพราะว่าชอบรสมันจะจัดหน่อยนะ สองช้อนไปเลย ผงนัว ผงนัวนิดนึงนะคะ ปึ๊บ กระดูกหมูนุ่มมากเลย พรใส่พริกเลยนะคะ พริกนี้ใส่ไปทั้งหมดเลยนะคะ นี่ เราก็ใส่ขอชิมรสก่อนละกัน ชิมรสก่อน ชิมรสก่อนนะคะ เปรี้ยวมะขามนะคะ แต่ไม่ค่อยเปรี้ยวมากไม่เป็นไร ให้เขาบีบมะนาวกันเองนะคะ เอากลางๆแค่นี้พอ เดี๋ยวถูกใจเราแต่ไม่ถูกใจคนอื่นเขานะคะ เพราะเราชอบเปรี้ยวมาก พรก็จะใส่ ผักโรยนะคะ แต่ใส่ไม่หมดนะคะ อันนี้เราใส่เฉพาะที่เราจะ ที่เราจะตักนะคะ นี่นะคะ ก็ใส่เข้าไป หมายถึงว่าเราใส่เฉพาะ ชามที่เราจะกินเช้านี้นะคะ เพราะว่ากับข้าวนี่ไม่เคยหมดเลยนะคะ ตอนเช้า เหลือไปถึงกลางวันประจำนี่ ใบกะเพรานะคะ สูตรเราเองนะคะเนี่ย พร้อมเสิร์ฟนะคะ